New Holland นะครับ พี ที สามจุดห้าศูนย์ พัดนะครับ ตัวนี้สวยงามมากครับ เป็นรถที่สวยที่สุดในร้านเลยนะครับ เอฟ ซี จองไว้ สอง เดือนบวกบวกนะครับ เป็นรถที่จองนานมากๆนะครับ ก็จัดส่งนะครับ ได้ฤกษ์จัดส่งนะครับจากเสี่ยใหญ่ เสี่ยใหญ่จากกทม <laughs> อ่าเสี่ยเขาร่ำรวยมาจากกทมนะครับ จากการประกอบอาชีพทางอ่าเมืองหลวงของเรานะครับ ก็อ่าอยากซื้อรถมาไว้บ้านนะครับมาเพื่อว่างๆจะได้ทำสวนไว้ทำนานะครับอ่าความสุขนะครับ ก็ได้ทำสวนได้ทำนานี่แหละครับ ถึงจะรวยมาจากกทมซื้อที่เป็นร้อยๆแปลงนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ขับรถแทรกเตอร์นะครับ เสี่ยเขาบอกว่าความสุขมันลดน้อยลงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเสี่ยใหญ่นะครับ จากทางกทมนะครับอ่ะอุดหนุนนะครับ New Holland ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะครับ เอาไปใช้งานทำนาทำสวนในที่ของตัวเองนะครับ ซื้อที่ไว้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ไร่นะครับ ก็อยากเอารถคันนี้เอาไปขับเล่นนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ อุดหนุนรถสวยๆจากดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับอ่าส่วนท่านไหนส่วน เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้สวยๆเหมือนรถอ่าที่ <laughs> เสี่ยใหญ่อ่า เอฟ ซี ขาประจำของเรานะครับ ที่มาอุดหนุนนะครับ ก็สั่งจองได้สั่งให้จัดหาได้นะครับอ่ะวันนี้ก็ขายหน้าร้านได้อีก สาม คันนะครับอ่ะเป็น เอฟ ซี จากเชียงรายนะครับ เป็น เอฟ ซี จากจังหวัดเลยนะครับ ดูรถไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ ก็ดูแล้วก็ให้จัดส่งเลยนะครับ ก็ถือว่าขายได้นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี จากอุดรอีกหนึ่งท่านนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ใครอยากได้รถสวยๆ สภาพดีๆ เกรด A A A โอ้ย A เยอะๆนะครับ หรือเป็นเกรดไหนก็ช่างนะครับ ซื้อรถตามงบประมาณก็ได้นะครับ ก็มาสั่งจองมาสั่งให้จัดหาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ โทรหาเซลล์อ้วนได้นะครับรถสวยๆมีเยอะนะครับ ขายทุกวันครับ แต่ก็ยังเหลืออยู่ไม่หมดนะครับ ขายทุกวันก็ไม่หมดนะครับ ยังเหลือรอ เอฟ ซี รอลูกค้าอยู่นะครับอ่าใครที่อยากได้รุ่นไหนนะครับ ถ้าไม่เจอในคลิปนะครับ หรือไม่ได้ถ่ายวิดีโอเดินไปถึงนะครับ ก็ถามได้นะครับ ถามได้สอบถามได้นะครับจัดหาให้ด้วย <laughs> ถามแล้วก็จัดหาให้ด้วยนะครับ จะซื้อสดจะซื้อผ่อนนะครับ ก็หาให้ด้วยนะครับโทรสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้านะครับที่อุดหนุนกันนะครับ วันนี้ สาม ท่านนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับรับปากไปแล้วนะครับ เป็น เอฟ ซี ทางไหนเนาะ ผมจำจำจำจังหวัด เอฟ ซี ไม่ได้ครับนิวอ่าจอห์นเดียนะครับหนึ่งร้อยสิบแรงม้า หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ บี นะครับอ่า ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวโอนเงินมามัดจำอ่ะเสี่ยอ้วนเดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้นะครับ ยังไม่ได้ส่งให้นะครับ ก็จะมัดจำยังไงจะโอนมายังไง ก็เดี๋ยวเสี่ยอ้วนส่งให้นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ถ้ารวมจ้าอ่าอีกท่านนี้ก็เป็นสี่ท่านนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับอ่ารวยๆเฮงๆนะครับรวยๆเฮงๆไปด้วยกันนะครับอ่าแล้วก็อ่ามี เอฟ ซี ออนไลน์อีกท่านหนึ่งหรือเปล่านะครับอ่ะน่าจะเป็นคันนี้นะครับอ่าเป็น เอฟ ซี จากอ่าเดี๋ยวนะเสี่ยอ้วนดูก่อน พอดีเสี่ยอ้วนคุยค้างไว้ให้อาซอคุยต่ออ่า เอฟ ซี จากลำปางนะครับลำปางนะครับอ่ะรถท่านสวยมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะส่งนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้นะครับ ก็หลังจากไฟแนนซ์อนุมัตินะครับ ผมจะส่งให้นะครับ ก็ เอฟ ซี จากลำปางนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับอ่ะรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่รวยๆเฮงๆนะครับ เราจะรวยไปด้วยกันนะครับ เราจะรวยไปด้วยกันอ่ะสวัสดีปีใหม่นะครับ ขอบคุณครับ